เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
Record ครับ5 4 3ครับ
โอเคครับนมัสการท่านเจ้าคุณอีกรอบหนึ่งครับท่านเจ้าคุณครับเมื่อสักครู่ท่านเจ้าคุณพูดถึงสมัยพระพุทธกาลแล้วทีนี้ขออนุญาตตัดกลับมาอีกรอบหนึ่งในสมัยตั้งแต่เข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์
ใช่
กระบวนการในการแต่งตั้งเจ้าเป็นยังไงบ้างครับท่านเจ้าคุณครับ
สมัยนั้นก็เริ่มรัตนโกสินทร์ก็ยังอยู่ในสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่น
ครับ
หมายถึงอยู่ที่พระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
ก็ที่จริงแล้วตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามมสุโขทัยนั่นแหละ ไปพบพระเสด็จประพาสต้นไปพบพระที่ไหนเห็นว่าทรงทำประโยชน์
ครับ
ก็ทรงแต่งตั้งปู่ครูปู่อะไรต่างๆนะ
ครับ
แต่พอมาถึงรัชกาลที่หนึ่งเริ่มจะมี พระบรมราชโองการ10 ฉบับอันนั้นเป็นพระบรมราชโองการจัดแถวมากกว่า
อืม ครับ
จัดแถวพระสงฆ์ที่ มักจะออกนอกรีตไปมากบ้างน้อยบ้าง
อืม
ไม่เรียบร้อยเหมือนกันนะไม่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา
ครับ
พระองค์ศรัทธามากๆนะครับ เรียกว่าสร้างวัดพร้อมกับสร้างวัง
ครับ
จนกระทั่งว่ากรุงเทพเรานี่ได้ คำคติธรรมใหม่ว่ากรุงเทพดุจเทพสร้าง
ครับ ครับ
เมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
พระองค์สร้างวังก็พร้อมกับสร้างวัด
อืม
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ขยับเข้ามาได้นะอาจารย์
อันนี้สำคัญมาก
ครับ
แล้วก็สร้างพระสงฆ์ สร้างพระไตรปิฎกขึ้นมา
ครับ
รวบรวมมา พอมาถึง ยุครัชกาลที่5นี่
อืม
จะมีพระบรมราชโองการให้ ตราพระราชบัญญัติ
ครับ
เป็นการแต่งตั้งพระ แล้วก็ปกครอง
ครับ
พอปกครองแล้วก็ให้พระได้มีอำนาจในการคัดเลือก พระที่ควรจะได้รับการแต่งตั้ง
ครับ ครับ
สมัยนั้นจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ
ครับ
ก็ ส่ง ช่วยปฏิรูปบ้านเมืองทรงเน้นทางด้านการศึกษา
อืม อืม
แล้วก็ฝึกพระส่งพระไปเป็นเจ้าคณะมณฑล
อืม
ช่วยพัฒนาในตั้งแต่2441ไปถึง 2445ก็5ปีนั้นสร้างโรงเรียนขึ้นได้
ครับ
5,000 กว่าโรงเรียน
อืม
เราถ้าได้ยินเสียงพระสุรเสียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ปัจจุบัน
ครับ
จะเห็นว่า พระองค์ก็ ล้ำลึก แล้วก็ ลึกซึ้งในพระจริยวัตรของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
ครับ ครับ
ให้ไปทำงานพร้อมกับ พระราชทานสมณศักดิ์ไป
อืม
ต่อมาก็ค่อยขยับขยายขึ้นยกมาให้พระทั้งหมดว่า เช่นพรบ2505
ครับครับฉบับนี้แหละครับพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณ
ฉบับนี้ที่ใช้กันอยู่เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ยกให้พระคัดสรรกลั่นกรองทั้งหมด
อ๋อ
เพื่อเพราะว่าพระก็มากขึ้นวัดก็มากขึ้น
ครับครับ
ถึงปัจจุบันนี้ 41,000 กว่าวัด
อืม
ที่ยัง มั่นคงอยู่ยังมีพระอยู่นะ
ครับ
ก็ร้างไปบ้างอะไรบ้างซึ่งเป็นปกติธรรมดา
ครับ
วัดบางวัดนั้นร้างชนิดที่ไม่สามารถฟื้นได้
อืม
เพราะโยมไปยึดจับจองเป็นเจ้าของ พื้นที่ทำธุรกิจหมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าพระก็ยังปฏิบัติกันอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
พอมาถึง ร่างพระราชบัญญัติ2505ที่แก้ไขเพิ่มเติม2561เนี่ย
ครับครับ
อันนี้ก็ เรื่องนี้ก็จะยึดกลับไปที่ พระเจ้าอยู่หัวอีก
ครับ
ไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวทรงยึดนะแต่พระราชบัญญัติ
ครับ
ที่สนช.เขียนขึ้นเพื่อให้
อืม
อำนาจนี้กลับไปอยู่ที่พระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ก็เลย พระราชภาระก็เยอะอยู่แล้ว
ครับครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรในส่วนนี้
อืม
แต่ในที่สุดแล้ว2 ปี 3 ปี ในวัน พระราชสมภพวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ ครับ
ยังไม่พระราชทานมาเลยทำให้พระสงฆ์สงสัยว่าเอ๊ะ หรือว่าใครกักไว้หรือว่าใครลืมคงไม่ใช่วิสัยของพระองค์ได้
โอ้ ครับครับ
เพราะพระองค์มีพระราชศรัทธาเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้จะทำอย่างไร เอากันว่ามาถึงปัจจุบันเกิดปัญหาขึ้น
ครับ
ก็ยังมีบางส่วนที่ยังต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์ 2505แล้วก็ประกอบกับแก้ไขเพิ่มเติม2561เนี่ย
ครับ อืม
และประกอบกับ กฎระเบียบที่ออกมาตามพระราชบัญญัตินั้น
ครับ
เลยทำให้ เจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับต่างๆนั้นต้อง จะได้รับแต่งตั้งก็ต้องเปลี่ยนไปจากเดิม
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
เจ้าอาวาสนี่กับพระอารามหลวงก็ ต้องได้รับพระบรมราชานุญาต
อืม ในวัดพระอารามหลวงใช่ไหมฮะ
เป็น พระอารามหลวงเป็นพระบรมราชโองการ
อืม
ได้รับเรียกว่าได้รับ การ ส่ง พิจารณาแล้ว
ครับ
แล้วก็มีพระบรมราชโองการให้เป็นได้อะไรก็
ครับท่านเจ้าคุณครับวัดสร้อยทองเป็นพระอารามหลวงไหมครับ
เป็น
อ๋อเป็นพระอารามหลวงด้วย
นะเป็น
อืม
ก็เป็นชั้นโทเหมือนกันรู้สึก
ครับ
เพราะฉะนั้นการตั้งเจ้าวาด พระอารามหลวงอย่างวัดสร้อยทอง ก็ต้องได้รับพระบรมราชโองการ
อ๋อในการแต่งตั้งเจ้าอาวาสอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่
ท่านเจ้าคุณอืม ท่านคุณผม
แต่วัดราชานี่ก็เหมือนกันนะ
วัดราชาด้วย
ก็เหมือนกัน วัดราชาวัดราชผาติการามวัดเขมาอะไรทั้งนี้
ครับท่านเจ้าคุณครับขออนุญาตรบกวนสอบถามท่านเจ้าคุณว่ามีการพูดถึงว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับในที่ประชุมมสน่าจะเป็นวันที่20สิงหาคมได้มีการเสนอท่านเจ้าคุณราชรักษาการเจ้าวาดวัดสร้อยทองเนี่ยเข้าไปในที่ประชุมของมสเรียบร้อยอันนี้เท็จจริงเป็นยังไงครับท่านเจ้าคุณครับ
ใช่ ก็เสนอจริงนะเรื่องจริง
อืม
ก็เสนอไปแล้ว
ครับ
ก็เห็นเพราะว่าเราก็ประชุมอยู่ด้วยตอนนั้นยัง รู้สึกจะยังไม่ได้ประชุมออนไลน์นะ
อ๋อ
ยังไปนั่งประชุมกันอยู่
ครับซึ่งที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบตามที่เสนอไปไหมครับท่านเจ้าคุณครับ
ส่วนมากท่านจะไม่ขัดข้องอะไรหรอกอยู่ที่เจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาคนำเสนอกันตามลำดับแล้ว
อืม อืม
ถ้ามส.ไปเห็นขัดแย้งตรงนั้นก็เท่ากับว่าไปขัดแย้งกันแล้วก็มันก็ลงยาก
อ๋อ ครับ
ท่านต้องคัดสรรกลั่นกรองมาดีแล้ว
อืม
นำไปเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อขออนุมัตินะ
ครับ
เหมือนกับหนังสือ5 แฟ้ม10 แฟ้ม20 แฟ้มไปตั้งอยู่บนโต๊ะนายกเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องคัดสรรกลั่นกรองมาดีแล้ว
พิจารณามาระดับหนึ่งแล้วจากข้าราชการประจำอย่างนี้
ใช่ พอขึ้นไปถึงก็ มีแต่เซ็นอนุมัติหรือถ้าอะไรสะดุดปั๊บ
ครับ
ก็อ่าน
ครับ
ก็อย่างนั้นแหละเหมือนกันแหละ
ครับท่านเจ้าคุณครับ ข้อนี้เท็จจริงเป็นอย่างไร จริงอำนาจในการแต่งตั้ง ท่านเจ้าวาดวัดสร้อยทองในการเสนอชื่อก่อนนะในการเสนอชื่อเนี่ย ตามข้อมูลตามรายงานบอกว่าเป็นเจ้าคณะหนกลางอันนี้เท็จจริงเป็นอย่างไรครับท่านเจ้าคุณ
แน่นอนแน่นอนทุกวัดแหละเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะวัดสร้อยทองวัดใดก็เหมือนกัน
ที่อยู่ในการปกครองของหนกลางนี่แหละท่านเจ้าคุณ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าเป็นของคณะธรรมยุตก็เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตเป็นผู้เสนอ
ครับ
คือ สมเด็จพระสังฆราชแต่ว่าสมเด็จพระสังฆราชก็ทรงมอบให้สมเด็จพระวรรณรัตน์ปฏิบัติหน้าที่
ครับ อื ม
ถ้าสมเด็จวรรณรัตน์ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ครับ
ก็สมเด็จรองลงไปสุดแล้วแต่ท่านจะมอบ
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่
อืม
ถ้าหนกลางก็ เจ้าพระคุณสมเด็จพระ รัชมงคลมุนี
ครับ
หนตะวันออกก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์
ครับ
หนเหนือก็ตอนนี้ก็ พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีเป็นผู้รักษาการไม่ใช่แต่งตั้งนะ
ครับ อืม อืม
แล้วหนใต้ก็คือพระเดชพระคุณพระพรหมจริยาจารย์โน่นก็ทางสุรินทร์
ครับ ครับครับ
เพราะนั้นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ท่านตั้งไว้ก็เพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้ช่วยกลั่นกรองอย่างนี้แหละ
อืมก็คล้ายๆถ้าอุปมาอุปไมยก็คล้ายๆกับข้าราชการตำรวจกตรอาจภูธรภาค1ภาค2ภาค3ภาค4ภาค5อย่างนี้ใช่ไหมฮะที่เสนอชื่อขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมท่านเจ้าคุณครับ
ใช่ใช่เหมือนกัน
ท่านเจ้าคุณครับผมก็สอบถามนิดนึงแล้วอย่างนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ยทุกวัดเป็นแบบนี้ไหมหรือเฉพาะพระอารามหลวงหรือทุกวัดเลย40,000วัดก็ ภาคเหนือก็หนเหนือภาคกลางก็หนกลางหรือยังไงทุกวัด40,000วัดเลยไหมครับในการตั้งเจ้าอาวาส
เหมือนกันมัน เหมือนกันนะ
อืม
ถ้าอยู่ในภาคไหนก็ภาคนั้นก็ดูแลมา
ต้องเสนอชื่อขึ้นมาอย่างนี้เหรอครับอืมจ้าคุณ
ใช่ แต่ ถ้าเป็นวัดหลวงนี่จะมีพิเศษตรงที่ว่าต้องถึง
ครับ
มส.
ครับ
ก็วัดราชก็ไม่ต้องถึงก็ได้อยู่ที่เจ้าคณะภาคเจ้าคณะใหญ่ก็จบ
อ๋อ ซึ่งท่านตั้งได้เลยอย่างนั้นใช่ไหมแต่ด้วยความที่วัดสร้อยทองต้องเข้าที่ประชุมมส
ตั้งได้เลย ใช่
ดังนั้นเนี่ย20 สิงหาคมมีการเสนอท่านเจ้าคุณราชรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแล้วจริง
เจ้าคุณราชปัญญาสุธีเสนอเข้าไปแล้วจริง
ครับขออนุญาตถามท่านเจ้าคุณอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ใช่
มีการเสนอเปลี่ยนตัวเป็นท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแทนท่านเจ้าคุณราชจริงหรือไม่ครับท่านเจ้าคุณครับ
ก็ตอบตรงไปตรงมาเป็นการตอบส่วนตัวนะ
ครับ
ว่าเห็นแล้ว แต่ไม่ชัดเจนหาหลักฐานไม่เจอ
อืม
ไม่รู้ว่าเสนอขึ้นไปยังไงเพราะว่าการเสนอนั้นบางทีมันก็มี เอกสารแยก
ครับ
ไม่ได้อยู่ในเล่ม
ครับ
เพราะไปค้นในเล่มไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน
อืม
อยากรู้เหมือนกันนะ แต่ว่า
<laughs>
มั่นใจว่าเห็นแล้ว
ครับมั่นใจว่าเห็นแล้วหมายถึงเห็นการเสนอวันที่20ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่การเปลี่ยนอันนี้ท่านเจ้าคุณท่านไม่เห็น
ที่เปลี่ยนนะเห็น
อ๋อที่เปลี่ยนเห็นด้วยเหรอครับ
แต่ไม่มีเอกสารไม่รู้อยู่ตรงไหนหรือว่าเป็นอย่างไร
อ๋อ อ๋อเห็นที่เปลี่ยนด้วยนะครับท่านเจ้าคุณครับ
ใช่ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือว่าได้ยินเพราะว่าบางครั้งเขาก็ไปอ่านให้ฟัง
ครับ อืมแล้วสุดท้ายเนี่ยได้ออกมาเป็นมติชัดเจนไหมครับว่าที่สุดแล้ว
ก็ตรงนั้นก็ไม่ขัดข้องอะไรหรอกมันอยู่ที่ เจ้าคณะใหญ่ก็นั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
ถ้าท่านเจ้าคณะใหญ่ท่านไม่คัดค้านก็ถือว่าท่านเห็นชอบตาม ที่เสนอนั้น
โอ้
เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบทั้งหมดมันจะต้องอยู่ที่เจ้าคณะใหญ่
ครับ
ถึงแม้ว่ามส.จะ นั่งเงียบ
ครับ
ไม่รู้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแหละ
แต่
แต่ว่านั่งเงียบอยู่แต่
ถ้านั่งเงียบก็คือเหมือนเห็นเสมือนเห็นด้วย
เหมือนกับเห็นด้วย แต่ผู้ที่รับผิดชอบจริงๆก็คือเจ้าคณะใหญ่
โอ้ ครับ ดังนั้นเนี่ยในระหว่างตอนนี้ที่ขออนุญาตขอข้อมูลจากท่านเจ้าคุณเนี่ย ท่านเจ้าคุณยอมรับว่าในนี้ชุมเนี่ยน่าจะมีการเสนอเปลี่ยนจริง ใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นท่านผู้ช่วย
เป็นท่านผู้ช่วย
โอ้รูปปัจจุบัน
ก็เหมือนจะเจ้าคุณศรีอะไรเนี่ยไม่แน่ใจว่า
ครับ
ชื่อจำไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
และในขั้นตอนต่อไปก็คือรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมใช่ไหมแต่ว่าการเสนอจบลงแค่นี้
ใช่ จบลงแค่นั้น
ท่านเจ้าคุณครับผมขออนุญาตวันนี้เนี่ยต้องกราบนมัสการแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอย่างแท้จริงจริงๆนะครับขออนุญาตถามตรงไปตรงมาว่า กระแสข่าวที่มีการพูดถึงในสังคมณวันนี้เนี่ยเรื่องการที่มีการเปลี่ยนอย่างที่ท่านคุณบอกเมื่อสักครู่เนี่ย การเหมือนกับไม่พอใจท่านรักษาการเจ้าวาดที่ไม่สามารถจะควบคุมหรืออาจจะไม่ชอบพอเป็นการส่วนตัว ท่านรักษาการเจ้าวาดเพราะว่าท่านพระอาจารย์ไพวันพระอาจารย์สมปองท่านอยู่ที่วัดเนี่ยจริงเท็จเป็นยังไงท่านเจ้าคุณครับ
ที่จริง การที่ท่านเสนอมาตอนต้นท่านก็ชอบอยู่แล้ว แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา
อืม
ก็ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบจริงๆกัน
ครับ
ตอบตรงๆว่าไม่ทราบจริงๆเพราะว่าไม่ได้ไปคลุกคลีกับที่นั่น
อืม อ๋อ
เพียงแต่ได้ยินข่าวแล้วว่าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนี้ขึ้น
ครับ
ความจริงทั้งสองนั่นก็ ฐานะหนึ่งก็เหมือนกับลูกศิษย์ฐานะหนึ่งก็เหมือนกับน้องๆเราก็ยังไม่แก่นี่
ครับ ครับ
ก็เห็นกันอยู่แม้ติดตามข่าวติดตามอะไรต่างๆกันอยู่
ครับ
แต่ว่า
อืม
พอมาถึงวันหนึ่ง สื่อตีความมาว่าท่านก็เป็นตัว จักรสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ
เราก็มึนเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมึนตั้งแต่วันนั้นนะ
อืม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 
เกิด
ครับท่านเจ้าคุณครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าได้มีการเปลี่ยนอย่างที่ท่านเจ้าคุณได้บอกกล่าวกับทีมข่าวเราช่องวันเนี่ยนะครับทีนี้
ไม่ใช่ร้อยนะเพราะว่าอาตมายังไม่มีหลักฐาน
ยังไม่มีหลักฐานแต่วันนั้นเหมือนจะเห็นอยู่พอสมควรใช่ไหมครับแต่ยังไม่ได้เป็นมติออกมาแบบชัดเจนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ท่านเจ้าคุณอย่างนี้เนี่ย พอมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นแล้วในมุมมองส่วนตัวท่านคุณควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรในสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ครับท่านคุณครับ
สิ่งที่ จะต้องแก้ก็คือเนี่ยเจ้าคณะใหญ่กับเจ้าคณะภาค
อืม
ปรึกษาหารือกัน
อืม
ว่าจะหาทางออกทางไหนอย่าให้ศาสนาบอบช้ำ
ครับ
เพราะเรื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ถ้าทั้งสองนั้นอยู่เฉยๆใครก็ไปแทรกแซงยุ่งเกี่ยวไม่ได้
ครับ
เป็นอำนาจขอบเขตของท่าน
อื
ทั้งสอง
ม
เจ้าคณะภาคหนึ่งกับ เจ้าคณะใหญ่
เจ้าคณะหน อืม
อาจจะเรียกทั้งหลายทั้งปวงมา พูดคุยกันปรึกษาหารือกัน
ครับ
ว่าจะลงอย่างไร
ครับ
ขึ้นไปนั่งหลังเสือแล้วอย่าลงมาให้มันเสือกัดจะทำอย่างไร
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
มัน
ส่วนตัวแล้วเนี่ยท่านเจ้าคุณทราบเหตุผลที่มีการเปลี่ยนไหมครับ
ก็นึกภาพนะนึกภาพว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่านึกภาพนั้นนึกภาพไปตามกระแสโซเชียลมีเดีย
ครับ อืม
เพราะเราไม่ได้เข้าไปคลุกคลีข้างใน
อืม ครับครับ วันนี้ชัดเจนนะครับท่านเจ้าคุณฝากอะไรในแวดวงการสงฆ์ที่อาจจะมีกรณีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกบ้างไหมครับท่านเจ้าคุณครับ
ก็ฝากอันดับแรกก็คือวัดสร้อยทองนะหลวงพ่อจัดท่านก็สร้างมาดีนะ
ครับ
มาถึงขนาดนี้ทำยังไงให้สงบลงด้วยความเรียบร้อยดีงาม
ครับ
ในขณะเดียวกันสังคม ก็อย่าไหลไปตามกระแสมากนัก
ครับ
รับฟังไม่ใช่ทิ้ง พระพุทธเจ้านั้นตรัสบอกไว้แล้วว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะนั้นเพราะนี้เพราะโน้นเพราะนี้10 อย่างนั้น
ครับ ครับ
เราก็ฟังไว้ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแล้วก็โยนทิ้งหมด
อืม
รับมาคัดสรรกลั่นกรองดูว่าอะไรมันควรจะเชื่อไม่ควรจะเชื่อ
ครับ
แล้วก็ช่วยกัน ทำความถูกต้องให้ปรากฏ
ครับ
ในฝ่ายพระสงฆ์ก็ พยายามเข้าไปใกล้ชิดปัญหาในจะแก้ปัญหาได้
ครับ
พระพุทธเจ้านั้นสอนให้โยนิโสมนสิการ
ครับ
คือค้นหาให้พบต้นกำเนิดของปัญหา
ครับ
แล้วจะค่อยๆแก้ปัญหาได้
ครับสุดท้ายจริงๆครับท่านเจ้าคุณครับอันนี้ขออนุญาตท่านเจ้าคุณด้วยความเคารพและก็เคารพในมสด้วยนะครับแต่อาจจะถูกตั้งคำถามมากพอสมควรเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เหตุใดมสถึงไม่ค่อยได้เข้าไปจัดการมากนักหรือไม่เข้าได้ไปเห็นปัญหามากนักทั้งช่วงโควิดที่ผ่านมาทั้งนู่นนั่นนี่ต่างๆเนี่ยท่านเจ้าคุณมีอะไรอยากจะบอกตรงนี้บ้างไหมครับในฐานะหน่วยงาน
ที่จริงแล้วท่านไม่มันก็ต้องขาด PR
อืม
ท่านทำเยอะ
ครับครับ
ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชมาพระราชทรงประทานทุนเท่าไหร่และให้ไปทำอาหารช่วย
ครับ
คนประสบภัยโควิด
ครับ
สั่งวัดทั้งหลายให้ตั้งหลักวัดราชานี่ก็ตั้งหลักทำ
ครับ
monetary isolation ไว้ด้วยกันรับรองเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็นอกจากนั้นก็พระไปช่วยมากเลยแต่ว่าพระไม่ได้
ครับครับ
ทำการโปรโมท
ไม่ได้มีใครรับทราบ
ไม่มีใครรับทราบ
อื ม
อาจจะทำเป็นพันพันล้านเหมือนกันนะไม่ใช่น้อย
ครับครับ อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีเราคิดว่า มหาเถรสมาคมเฉยไม่ทำอะไร
ครับ
ท่านทำงานของท่านคือทำงานด้วยความนิ่ง
ครับ
ท่านอาจจะโทรไปถามสั่งไปหรือว่ามันมีอะไรจัดการให้เรียบร้อยนะอย่าให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าปัญหาเกิดขึ้นที่สงขลาและ
อืม
มหาเถรสมาคมจะต้องลงไปแก้เกิดเชียงใหม่ก็มหาเถรสมาคมต้องไปแก้
อืม ครับครับ เพราะต้องมีคณะในการจัดการแต่ละภาคแต่ละพื้นที่อยู่แล้วแต่คณะตำบลอำเภอจังหวัดใช่ไหมฮะ
ก็มีอยู่แล้ว กฎหมายเขาอนุญาตให้พระสังฆาธิการตามลำดับ
ครับ
แก้อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องไปหรอกแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้ว การแก้ปัญหา ชาวนา ขาดแคลนน้ำทำนาอย่างเนี้ย
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องนายกจะลงไปช่วยไขน้ำเข้านาให้หรอก
อืม อืม
นายกอาจจะสั่งใครไปมส.ก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
ปัญหาอะไรเกิดขึ้นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ท่านก็สั่งการได้
ครับครับครับ
เจ้าคณะสั่งไปเจ้าคณะใหญ่ไปดูให้เข้มข้น
ครับ
อย่างเนี้ย
ครับ
ท่านก็ไปถึงเจ้าคณะภาคจังหวัดเดี๋ยวนี้มันสั่งง่าย
ครับ
นิดเดียวก็ไปถึงกันหมดแล้ว
เห็นภาพเลยครับท่านคุณครับในวาระการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยวันที่10 20 30เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะวันที่10เนี่ย น่าจะมีการหยิบยกหารือกรณีของท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองอีกสักรอบไหมครับท่านเจ้าคุณ
อันนี้มันเรื่องของ expectation ความคาดหวัง <laughs> วันที่10หยุดนะ
<laughs> ความคาดหวัง ความคาดหวัง 10หยุดอ๋อ10 10 10
หยุดเนื่องจากฤดูกาลกฐิน
อ๋อ
เพราะว่านั่นถ้าไปก็20นั่นแหละ
20 อาจจะเป็นไปได้ ส่วนตัวของท่านเจ้าคุณมองว่าควรจะหยิบยกขึ้นมา
ก็ ไม่รู้เหมือนกันถ้า สงบเรียบร้อยอย่างหนึ่ง
ครับ
หรือ เกิดเหตุการณ์ประดุจไฟไหม้วัดธาตุทองอย่างหนึ่งอาจจะเข้ามาอีก <laughs> มันถ้าเหตุการณ์ปกติอย่างนี้ก็ไม่ต้อง
ใช่ครับ ครับได้ครับเดี๋ยวรอความชัดเจนรอความก่อนแต่งตั้งออกมา
เราความชัดเจน ใช่
กราบนมัสการครับเจ้าคุณครับเจ้าคุณครับคุณครับ
อนุโมทนาสาธุ
คุณผู้ชมด้วยครับครับเดี๋ยวเก็บอินเสิร์ตแป๊บ